รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
จังหวัดปทุมธานี เปิดกรวยถวายสักการะ เบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชินีพันปีหลวง ภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิเตนะสหปัญจศีลาภันเต วิสุวิสุสหปัญจศีลานิยาจามะ อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา ปาทิยามิ
จะเป็นการเจริญพุทธมนต์ เพื่อ เป็นสิริมงคลแก่อาคารแห่งนี้ เดี๋ยวจะกล่าวความเป็นมานิดหนึ่งแต่ช่วงนี้ ขอให้ทุกท่าน ขออาราธนา พระเดชพระคุณท่านพระครู ท่านเจ้าอาวาสท่านการ นั่งสมาธิที่วัดโบสถ์นี่นะตอนนั้นไอ้ลูกก็ไปมีเด็กลิงที่มีเยอะอยากได้ศาลาปฏิบัติธรรม
พระวัชระญาณมุนีเจ้าวาดวัดเทพสารธรรมาราม และคณะของทุกรูปด้วยความเคารพอย่างสูงครับ เรียนหัวหน้าส่วนราชการครับท่าน
ของที่ระลึก รับของที่ระลึกตามไปนะครับตามอัธยาศัยครับ ตัวแทน ทหารนะครับชมรมทหารผ่านศึก
เฮ้ยขับไปนู่นเดี๋ยวเขาจะถ่าย
พี่น้องนะครับประสบนิกรทุกหมู่เหล่า